คลิปนี้มาดูเหรียญหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าสร้างในปีพ.ศ. 2566 วัดปากคลองมะขามเฒ่าได้จัดสร้างเหรียญนี้ นี่นะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงเหรียญนี้รู้สึกว่ามี2บล็อกนะมีบล็อกทองคำกับบล็อกธรรมดาบล็อกทองคำให้สังเกตตรงนี้ ตรงเส้นนี้จะคมชัดแบบนี้ นี่จะเป็นบล็อกธรรมดาเนื่องจากทางวัดเปิดจองให้บูชาเหรียญนี้ เราได้จองมา3เหรียญถ้าคนอยากจะเกณฑ์กำไรนะเขาจะ สะสมบล็อกทองคำนะ สะสมบล็อกทองคำเพื่อไปเกณฑ์กำไรในภายภาคหน้า แต่ถ้าคนเก็บไว้บูชาเก็บได้ทุกเหรียญทุกรุ่นของหลวงปู่ศุขนี่ ท่านศักดิ์สิทธิ์เป็นเหรียญย้อนยุครุ่นแรกเชื่อมห่วงแบบเหรียญโบราณนี่นะ จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวมาดู ขอบด้านข้างนะนี่นะขอบเหรียญก็ขอบตัดเป็นขอบกระบอกจัดทรงในสวยงามคมชัด เป็นเหรียญผิวนี่ดูดีข้างล่างเหรียญจะเป็นแบบนี้ นี่เป็นยันจะมีตอกโคดนะตอกโคดตรงนี้ มีตอกโคดมีตอกหมายเลขกันกับ ชัดเจนนี่นะนี่หมายเลขอยู่ตรงนี้ มีโคดชัดเจน มีหมายเลขมีโคด จะเป็นบอก ทองคำหรือจะเป็นบอกธรรมดาถ้าเรานับถือนี่สามารถที่จะบูชาได้ก็จะพูดทุกครั้งเนื่องจากเรานำวัตถุมงคลมาถ่ายทำนี้ไม่มีจุดประสงค์ที่จะนำมาจำหน่ายนะแต่เราจะทำคลิปให้รับชมกัน